สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือสาวพิกุลมีสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องคะเมืองจากสตรอเบอรี่แดงแดงหมดนี่สี่สิบบาทจ้ะลูกเบลเลอร์บลาเลยสาวพิกุลกระเสียมากินกับพริกเกลือได้พี่น้องเป็นคนชอบกินพริกเกลือมากลงกินเออลงลงคลิปกินพริกเกลือดูๆกับยาฟ้าเบื่อสาวพิกุลได้จ้ะพี่น้องจ๋าบอเบาหลายใหญ่ห่างมาจ้ะพี่น้องจ๋า จิ้มพริกเกลือเน้นๆ สุดยอดพี่น้อง ถูกมากถูกคักถูกแน่นะจ้ามึง สี่สิบบาทเมื่อนี่ ถ้าแม่นว่าซื้อฝากไปเมืองไทยได้ บ่เละนี่จะซื้อไปฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลาน ได้เยอะมากๆสี่สิบบาท อืม อืมกินเฉยๆก็หวาน ไม่เปรี้ยวเลยเนี่ย กินกับพริกเกลือก็อร่อย เอากินให้เบิ่งอีกลูกนึงพี่น้อง อืม อร่อยอะ เอาว่าสิกินแค่ลูกเดียวเอาอีกจังน้อยพี่น้อง มันแสบจนบาอดใจบ่ได้เนาะจ๊ะ เอาอีกจังหน่อยจังหน่อย เอาอ่ากว้างๆสาวพิกุลสิบปอนด์ เป็นจังไดจ้ะดอกไม้งามบ่จ้ะพี่น้อง คนก็งามดอกไม้ก็งามอุ้ยอะไรจะเลิศขนาดนั้น เมืองค่ะผู้ใดมากินกับไปหาซื้อมากินนะพี่น้องราคาถูกกินกับพริกเกลือสุดยอด สาวพิกุล confirm จ้าพี่น้องจ้าจังไดคลิปนี้สาวพิกุลก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ